ยังไงก็ได้ แต่ชุดกล่องลมยังไม่ออกนะครับคุณลูกค้า ชุดกล่องลมระบบ2ท่อ ถามว่าชุดกล่องลมระบบ2ท่อดียังไง มันช่วยเก็บกักอากาศเย็นในห้องเรา ให้เทียบเท่ากับแอร์บ้าน นะครับเพราะงั้นอากาศในห้องเราจะไม่มีการสูญเสีย แต่ว่าตัว 7,000 BTU อ่ะ มันได้พื้นที่ห้องเล็กๆสักประมาณสัก7ตารางเมตร2 คูณ 3 2 คูณ 2ถ้าเอาไปใช้กับรถ กลางคืน เราไม่คุยอยู่แล้วกลางคืนมันทำอุณหภูมิได้อยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาคือกลางวันเนี่ยอาจจะโหลดนิดหน่อย นะครับกลางวันถ้าคุณลูกค้าไปแดดเปรี้ยงๆเลยปุ๊บเนี่ย คุณลูกค้าต้องใช้ตัว 9,000 BTU แต่ถ้าเกิดว่าเกิดแน่นอนครับคุณลูกค้าไปใช้ รถเนี่ยปุ๊บเนี่ย ต่อให้กลางวัน มันก็ช่วยลดอุณหภูมิอย่างน้อยๆเนี่ย 4-5 องศา เป็นอย่างต่ำ เป็นไงครับความเย็นเริ่มมาหรือยังครับ
ก็เย็นครับ
ครับอันนี้ท่อร้อนเห็นไหมฮะ
ข้าวร้อน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นระบบของไอ้ตัว พัดลมไอเย็น ถ้าเป็นระบบของตัวพัดลมไอเย็นมันจะไม่มีท่อร้อนท่อเย็นอย่างนี้ครับ คราวนี้เนี่ยเวลาเราเอาเข้าไปในรถเนี่ยปุ๊บเนี่ย คือรถของคุณลูกค้าเนี่ยคุณลูกค้าคือหนึ่งคือตัวมันเล็กเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยตัวเล็ก แต่ว่ามันก็ไม่กินพื้นที่ในรถมาก นะครับ อันนี้คือเบสิกเบื้องต้นครับมันผลิตกำลังของตัวลมออกมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย มีที่ 14-15 องศา แต่ปัญหาคือมันจะทำอุณหภูมิในรถ ได้เย็นไม่เย็นเนี่ย มันอยู่ที่ว่ากำลังมันไหวไหม แน่นอนครับเบื้องต้นไม่มีชุดกล่อง ลมโดนตัวเรายังไงก็เย็น แต่ถ้ามีชุดกล่องเข้ามาปุ๊บเนี่ย อากาศในรถเรา จะไม่มีการสูญเสียออกไป จะเย็นเทียบเท่าแอร์บ้านแล้วคราวนี้เนี่ย คุณลูกค้าไปใช้ในเรื่องของรถเนี่ย คุณลูกค้าสามารถที่จะต่อเป็นระบบ power box แบตลิเธียมสักประมาณสัก300 แอมป์ อินเวอร์เตอร์ 2,200 แอมป์ test มาหมดแล้วครับ
คือถ้าต้องใช้อินเวอร์เตอร์เท่าไหร่กี่ แอมป์
อินเวอร์เตอร์ก็ ขั้นต่ำอยู่ที่ 2,200 แอมป์ครับ เอ้ย 2,200 วัตต์ขอโทษทีพูดผิด
2,200
ใช่ อันนี้ test มาแล้วได้ประมาณ6ชั่วโมง7ชั่วโมงได้ นะครับแต่ถ้าเป็นตัว 9,000 BTU เนี่ย ก็จะได้อยู่ที่ประมาณสัก5ชั่วโมง อันนี้คือระบบไฟสำรองแต่ถ้าเกิดเป็นระบบของไอ้ตัว เครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟถ้าเป็นระบบเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันก็จะต้องได้อยู่อย่างน้อยๆเนี่ยก็คืออยู่ที่5ชั่วโมงครับ เห็นไหมครับความเย็นเริ่มมาแล้ว เห็นไหมครับ
ไหนไอ้กล่องลมมันเป็นไงเนี่ย
ชุดกล่องลมอ๋อได้ เดี๋ยวนะครับ แต่ว่าชุดกล่องลมตัวนี้นะครับเดี๋ยวคุณลูกค้ารบกวนถือกล้องพอดีให้น้องๆเขาดูในเฟซด้วย นี่ฮะ ชุดกล่องลมเนี่ยนะครับ นี่ครับนี่ฮะ แต่ชุดกล่องลมเนี่ยณตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้มันเป็นตัวของระบบ 9,000 BTU จนถึงระบบ 15,000 BTU ตัว 7,000 BTU ยังไม่ออกเลยครับ มาเดือนเมษา แน่นอนแต่แน่นอนครับราคาตัว 7,000 BTU ก็ ราคาก็อยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่ 9,600 ชุดกล่องลม เดี๋ยวเดือนเมษามา อยู่ที่ 2,200 บาท
อืม
แต่ถ้าเกิดเอาตัวนี้โอเคครับก็ใช้ได้แต่ที่คุณลูกค้าบอกกับผมว่า จะเอาไปใช้ระบบโดมเนี่ย ผมต้องถามว่าคุณลูกค้าว่าโดมเนี่ยกี่ตารางเมตร
เออไม่รู้เลยนะก็ใหญ่เหมือนกันนะ
แต่ถ้าเกิดว่าคือ 9,000 BTU นี่จบหมดเลย ทั้งโดมทั้งอะไรจบหมดเลย ทั้งห้องประมาณสัก 3-4 12 ตารางเมตร จบแน่นอน 9,000 BTU มีชุดกล่องลมเลย
มันประกอบยังไง มันต้องทำยังไง
อ๋อครับ อันนี้ชุดกล่องลมก็คืออย่างนี้ครับ คือประกอบเนี่ยก็คือว่า เอามาใส่เนี่ยฮะด้านนี้ ด้านบล็อกตัวนี้
ด้านหน้าเหรอ
ด้านหลังด้านล่างนี่ครับ
อ๋อ
มันก็จะเป็นระบบบล็อกอากาศ นะครับ เอาไปใส่ปั๊บมันก็จะเป็นระบบบล็อกอากาศกล่องออกมา เดี๋ยวขอจบไลฟ์ตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยว จะได้ให้คุณลูกค้าดูรูป ดูวิดีโอแล้วกันเนาะ